สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้koyutdiy จะมารีวิวแท่นตัดไฟเบอร์นะครับสำหรับแท่นตัดไฟเบอร์ตัวนี้นะครับก็เป็นขนาด 14 นิ้วนะครับซึ่งจะมีกำลังแรงถึง 2,700 วัตต์เลยทีเดียว วัสดุนะครับก็จะทำจากเหล็กเกือบทั้งหมดนะครับยกเว้นตัวมือจับและก็ตัวห้องมอเตอร์นะครับที่ทำจากพลาสติกชนิดดีนะครับ แท่นตัดตัวนี้ครับจะเป็นยี่ห้อ Pumpkin นะครับในชุด J Series มีชื่อรหัสรุ่นว่า JT1428 นะครับ สำหรับสเปคที่เขียนอยู่ข้างกล่องนะครับก็คือ 2,700 วัตต์ ใช้ใบขนาด 14 นิ้วหรือว่า 355 มิลนะครับ ก็มีความเร็วรอบนะครับขนาดไม่มีโหลดก็จะอยู่ที่ 3,900 รอบต่อนาทีนะครับ และจะมีน้ำหนัก 16 กิโลกรัมนะครับสำหรับเครื่องตัดตัวนี้ครับก็สามารถตัดเหล็กกลมนะครับ ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางได้สูงสุดถึง 130 มิลลิเมตรนะครับ แต่ถ้าเราตัด 45 องศานะครับก็สามารถตัดได้เส้นผ่าศูนย์กลางสูงสุด 110 มิลลิเมตรนะครับ สำหรับเหล็กกล่องสี่เหลี่ยมนะครับก็สามารถตัดได้สูงสุดถึง 115 มิลลิเมตรนะครับคูณ 115 มิลลิเมตร หากว่าเราตัดมุม 45 องศานะครับก็สามารถตัดได้ที่ 90 คูณ 90 มิลลิเมตรนะครับส่วนเหล็กกล่องที่แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะก็จะสามารถตัดได้ที่ 95 ความสูง 95 นะครับแล้วก็ความกว้าง 205 มิลลิเมตรนะครับหากว่าเราตัด 45 องศานะครับก็สามารถตัดได้สูงสุดถึง 85 คูณ 100 มิลลิเมตรนะครับ สำหรับ เหล็กฉากนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับก็สามารถตัดได้ถึง 95 คูณ 205 มิลลิเมตรนะครับและก็หากว่าเราตัดมุม 45 องศานะครับก็สามารถตัดได้ถึง 85 คูณ 100 มิลลิเมตร สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับก็จะมีแปรงถ่านให้ 1 คู่นะครับก็จะมี list ของอุปกรณ์นะครับในกล่องมาให้ สำหรับอุปกรณ์นะครับต่างๆนะครับก็จะมีตามนี้เลยอันนี้ผมเช็คแล้วนะครับว่ามีครบนะครับ ก็จะมีคู่มือใบรับประกันนะครับ ตัวใบตัดนะครับก็จะใส่มาให้เลยแล้วก็จะมีประแจขัน1อันนะครับ สำหรับแท่นตัดตัวนี้ครับก็มาพร้อมกับสายไฟยาว 2.4 เมตรนะครับก็ได้สายไฟยาวก็สะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นนะครับในกรณีที่เราใช้งานไปสักระยะนะครับแล้วก็ใบสึกหรอเราก็สามารถขันน็อต ตัวนี้ได้นะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับใบนะครับให้ต่ำลงนะครับ ซึ่งพอใบสึกหรอใบเล็กลงเราก็สามารถปรับน็อตตัวนี้ได้สำหรับการถอดใส่ใบนะครับก็ไม่ยากก็กดตัวล็อกใบนะครับตัวนี้เลย แล้วก็ใช้ประแจนะครับที่เขาให้มาสามารถขันใบออกได้เลยนะครับ ประแจก็จะเป็นเบอร์ 17 นะครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับเมื่อเราจะจัดเก็บเราก็สามารถพับแบบนี้ได้นะครับ และเวลาเราจะใช้งานนะครับเราก็แค่ปลดล็อกนะครับก็ดันใบขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ก็มาดูในส่วนของปากกาจับเหล็กกันบ้างนะครับก็จะเป็นปากกาจับแบบปลดเร็วนะครับเราก็สามารถง้าง ดันออกมาแบบนี้นะครับ ง่ายเลย และเวลาจะใส่เหล็กเข้าไปจับนะครับก็สามารถ ดันเข้าไปนะครับแล้วก็ง้างล็อกแบบนี้นะครับขันไป 3-4 รอบก็แน่นเลยนะครับ เวลาจะปลดนะครับก็ขันออกสักประมาณ 1-2 รอบนะครับแล้วก็ง้าง ตัวล็อกแบบนี้เลยนะครับ นะครับสำหรับกรณีที่เราจะตัดเหล็กเป็น 45 องศานะครับเราก็ใช้ประแจที่เขาให้มาในชุดนะครับ ก็ขันน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ เมื่อคลายน็อตพอหลวมๆเลยนะครับเราก็สามารถปรับมุมเจ้าปากกาจับเหล็ก ได้เลยนะครับก็ปรับมาที่เลข 45 องศานะครับเมื่อเราปรับได้ที่แล้วนะครับเราก็ขันน็อต เข้าไปล็อกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวด้ามจับนะครับก็ทำมากระชับมือดีนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์นะครับก็สามารถล็อกได้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะมาทดสอบใช้งานกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบตัดเหล็กแผ่นความกว้าง1นิ้วนะครับความหนา3มิลลิเมตร ก็ตัดได้ง่ายดายและก็รวดเร็วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะมาลองตัดเหล็กแป๊บกันบ้างนะครับอันนี้จะเป็นเหล็กแป๊บที่มีความหนาอยู่พอสมควรจะเป็นขนาด6หุนนะครับ เดี๋ยวมาลองตัดเหล็กกล่องกันบ้างนะครับอันนี้จะเป็นเหล็กกล่องขนาด1 คูณ 2 นิ้วนะครับ เหล็กกล่องก็ผ่านฉลุยนะครับ เดี๋ยวมาลองเหล็กที่ใหญ่ขึ้นมาบ้างนะครับอันนี้จะเป็นเหล็กที่เขาใช้ทำโครงหลังคานะครับขนาด2 คูณ 4 นิ้วนะครับ ก็ตัดได้รวดเร็วนะครับรู้สึกว่าใบจะมีความคมมาก คราวนี้เดี๋ยวจะลองตัดเหล็กตันกันบ้างนะครับจะเป็นเหล็กตันที่มีขนาด45มิลลิเมตรนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่หลายวินาทีนะครับสำหรับการตัดเหล็กตันชิ้นนี้นะครับ ก็รอยตัดก็จะดูสวยนะครับดู มีความคมของใบนะครับ ก็ความรู้สึกหลังจากที่ได้ทดลองใช้งานนะครับก็รู้สึกว่าตัดเหล็กได้สะดวกนะครับและก็รวดเร็วมากเลยนะครับแทนที่เมื่อก่อนที่ผมจะใช้หินเจียลูกหมูในการตัดเหล็กนะครับพอเป็นเหล็กขนาดใหญ่ค่อนข้างที่จะตัดลำบากนะครับพอมาใช้แท่นตัดไฟเบอร์ก็รู้สึกว่าตัดได้สะดวกและก็รวดเร็ว ช่วยงานเราเร็วขึ้นด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเจ้าแท่นตัดไฟเบอร์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านล่างคลิปนะครับในใต้คลิป ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้โดยตรงจากเว็บ Lazada ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปจากkoyutdiy นะครับและฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe กับkoyutdiy ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากkoyutdiy นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ